สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะร้านลูกปัดกาดหลวงวันนี้จะเป็นรีวิวเม็ดโรเดียมเบานะคะ ต่อจาก EP 1 เนาะเป็นตัวแต่งรูปเต่าเป็นแบบห้อยจี้ขนาดอยู่ที่ประมาณ 10 มิล อันละ 5 บาท รูปโบนะคะ 24 มิล อันละ 5 บาท แบบนี้นะคะ อันนี้ก็อันละ 5 บาท จะเป็นรูทะลุแบบนี้นะคะลูกค้า เป็นทรงเหลี่ยมเหลี่ยมตัดเหลี่ยมอยู่ที่ประมาณ 11 มิล แบบนี้นะคะ รูแบบนี้เนาะ เป็นลายประมาณนี้นะคะ เรียบเล่นลายนิดหน่อย เม็ดละ 10 บาท ขนาดอยู่ที่ประมาณ 15 มิลแบบนี้นะคะ เป็นรูทะลุขึ้นแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 20 มิล อันละ 5 บาท ดอกไม้โป่งนะคะ อันละ 5 บาท ขนาดอยู่ที่ประมาณ 23 มิล อันนี้ก็ 5 บาทเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นรูทะลุขึ้นลงแบบนี้นะคะ 12 มิลเป็นดอกไม้โปร่ง สีมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ มันจะเป็นแบบโลหะแบบพลาสติกแข็งแบบถ้ามันโดนลมมันจะหมองๆออกสีเก่าๆ อันละ 5 บาทขนาด 15 มิล เป็นลายแบบหอยเบี้ย ตัวนี้จะเป็นจี้แบบห้อยแต่งขนาดอยู่ที่ 16 มิล อันละ 10 บาท มันจะคล้ายๆดอกไม้ที่สามารถเอาไปครอบพวกจุกดอกอะไรพวกนี้ได้ เป็นดอกไม้ทรงคว่ำแบบนี้ ถ้ามันคว่ำมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้า แต่ถ้ามันหงายเนาะ มันก็จะสามารถเหมือนกับเอาไปควบตัวลูกปัดได้นะนี่นะ เป็นรูมันจะอยู่ตรงกลางนี่นะคะ ขนาด 16 มิล อันละ 5 บาท อันนี้ไปคั่นสร้อยแขนได้ คั่นสร้อยคอได้ เก็บตะกอนเม็ดละ 3 บาท ขนาด 6 มิลถึง 7 มิล ทรงนี้จะคล้ายๆลูกเต๋านะคะ ลูกค้า แต่มันจะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆเนาะ เอาไปคั่นตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้อยู่ที่ 3 บาท รูทะลุหัวท้ายแบบนี้นะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 7 มิล ทรงห่วงล้อรถมีลาย ตัวนี้เอาไปคั่นสวยเลยนะ นี่อันละ 3 บาท 8 มิลนะคะ แบบนี้นะ 10 มิลอันละ 3 บาท อันนี้อันละ 3 บาท ขนาดประมาณ 10 มิล อันนี้อันละ 5 บาท ขนาด 15 มิล เป็นหัวคิตตี้เนาะ เป็นรูทะแยงข้างนะคะ ลูกค้า เป็นรูทะลุเนาะ แต่มันจะเป็นทรงนอนนะคะ ไม่ใช่ทรงตั้งนะ ขนาดอยู่ที่ 10 มิล อันละ 3 บาท นี่ก็เป็นทรงไซส์เล็กอันละ 3 บาท ขนาด 10 มิล เป็นจานบินเล่นลาย ขนาด 9 มิล อันละ 3 บาท ทรงล้อรถนะคะ เป็นเจียนิดนึงนะคะ มันจะเล่นเจียข้างแบบนี้ อันนี้มันจะเป็นรูตรงกลางแบบนี้เนาะ ขนาดประมาณ 7 มิล 3 บาทนะคะ เป็นทรงข้าวหลามตัดรูทะลุแบบนี้นะคะ 12 มิล 3 บาท แบบนี้ 3 บาทเหมือนกันนะคะ รูทะลุขึ้นลงประมาณ 10 มิล กลมลายตะกร้อแบบนี้นะ ขนาด 10 มิล 3 บาทนะคะ อันนี้ก็ 3 บาทเหมือนกัน รูทะลุหัวท้ายนะคะ ลูกค้า ขนาด 8 มิลตัวนี้จะเป็นสีทองเหลืองคล้ายๆเม็ดมะยมเม็ดละ 5 บาทรูทะลุขึ้นแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 11 มิลแบบนี้นะ ขนาดอยู่ที่ 7 มิลอันละ 5 บาท เป็นกลมแบบมีลายนิดหน่อยลายนิดๆนะแบบนี้เนาะนี่นะคะ1มิล12 มิลอันละ 5 บาท สีทองเหลืองนะคะ ตัวนี้อันละ 5 บาท รูทะลุนะคะ ขนาดก็ 7 มิลเป็นกลมเม็ดกลมลายเป็นเหมือนดอกกุหลาบตูมอะค่ะลูกค้า 11 มิลเม็ดละ 5 บาท เป็นกลมคล้ายๆเม็ดมะยมนะคะ ลูกค้า เป็นไซส์เล็กเนาะสีโรเดียม ขนาด 6 มิลเม็ดละ 3 บาท